นี่นะครับ ลิ้นหมู ดัดแปลงอีกเมนูหนึ่ง
อืม
ชาวสารจะมาทำอย่างนี้เหรอ อันนี้ ผ้า
พล่าลิ้นหมู
ภาษาอีสานมีบ่
บ่มี
เอา
ถ้ายำก็คือยำไปเลยภาคอีสานนะแต่ถ้าเป็นภาคเหนือผ้ามันสิเพิ่มอันนั้นดีเข้ามาไอ้หยังก่อนนะ
จะใคร
ตะไคร้เออ
เอาภาคอีสานมี
บ่มี ถ้าเป็นภาคอีสานก็สิเป็นยำไปเลยสิบ่มีตะไคร้
คลิปก่อนหน้านี้นะเป็นของภาคอีสาน
อืม
อันนั้นคือลาบ แต่คลิปนี้จะมาทำลองทำเหมือนอาหารเหนือ
อืม
แต่ใส่ลิ้นหมูเนาะ
แต่ภาคอีสานเนี่ยจังหวัดอื่นก็อาจสิมีอยู่ก็บ่ฮู้ แต่บ้านอยู่บ้านบ่มี สิว่าบ่มีเลยก็บ่แม่นหาเขามี
<laughs>
หาจังหวัดอื่นเพิ่นมี แต่อยู่
อยู่ชัยภูมิ
บ้านนะเอออยู่ชัยภูมิอยู่บ้านนะบ้านแม่บ่เคยเฮ็ดจักเที่ย คนอื่น
ดี ดีนะเนาะสายอีสานเหมือนในเพลงอะเนาะ
อะหยัง
เอาสาวชัยภูมิเด้
โอ้ย
หลอกอุบลหนองคายบ้านช่องหัวหมุนอันนี้แม่นบ่
เอาอันนั้นเต็มใจให้ลอกเองดอกมันสูงอ่ะ
หืม
อืมไอ้
หืม
กระดูก
มา
กินเลยมันแพง แซ่บบ่
แซ่บเนาะลิ้นแซ่บแซ่บมัน
มันเป็นคือหัวใจเลยเนาะเนื้อมันแน่นบ่คือตับเด้
ที่จริงพูดถึงก่อนมันน่าเกลียดขนาดนั้นเนาะน่ากลัว หรือว่าแบบลิ้นเนี่ยอะ
ไอ้หยัง พูดถึงถ้าคนบ่กล้ากินก็สิมีอยู่เพิ่นบ่กล้ากินน่ะ
จะว่า จะว่าน่ากลัวแต่ถ้าเราลองชิมดูโอ้โห
แต่เฮาน่ะกินทุกอย่าง
กินทุกอย่างครับ
ยกเว้นปลาไหล
กับ เฮ็ดหนึ่งบ่าวเหนือบ่กิน
เฮ็ดหนึ่งเมนูเพื่อสุขภาพ
บ่าวเหนือบ่กินเลย เป็นเด็กน้อยกินอยู่
<laughs> กินซุมื้อโพดติ
ตอนนั้นแม่จนแม่มีเงินแม่เลยไปหาที่เฮ็ดมาบ่าวเหนือกิน จนบ่าวเหนือเบื่อเนาะ ภาษาเหนือภาษากลางห้องเบื่อเนาะบ่
อืมตัว
มันภาษาอีสานกับแพ้กับบุญวะ
บ่ละ
ภาษาเหนือกับเบื่อจนเบื่อจน
จนบ่อยากกินเห็ดอีกเลย
ภาษากลางก็จนเปิ้นเลี่ยนนะเนาะ
เอออยู่ในความทรงจำ
อยู่ในความทรงจำก็เลย แต่ถ้า แกงนะครับแกงเหนียวๆนะบ่าวเหนือจะบ่กินเลย
ก็แล้วแต่คนมักผู้เฒ่าเพิ่นมักได้แกงเห็ดป่าเนาะ
พ่อแม่โอ้ตอนนั้นแม่มีเงินแม่ เอาเฮ็ดมากินทุกมื้อทุกมื้อ
อันเรียบร้อยโอ้ลืม
อย่าง โอ้วัตถุดิบ กับมีลิ้นหมูสาวอีสานก็จะหั่น
อืม
สาวอีสานว่าบ่าวเหนือลืมหน้าที่ ลิ้นหมูหั่นครับต้มเนาะ
ต้มก่อน
เหมือนคลิปก่อนหน้านี้เนาะคลิปก่อนหน้านี้จะทำเป็น
อืม
เนาะ
ลาบ
ลาบ
อืม
คือเหมือนลาบหมูลาบนี่ครับแต่สาวอีสานนี่เอามาทำเป็น
ผ้า
ผ้า ก็มีขึ้นช่าย
อืม
ตะไคร้ครับ มะเขือเทศ หรือบ้านเฮากับมะเขือส้ม
อืม อืม
พริกสดหั่น
อืม ที่จริงถ้าจะให้ดีถ้าเป็นประเทศไทยเฮาพริกมือบ่อยากใส่พริกแดง
อ๋อให้มันสีสันนะ
อืมให้มันมีสีสันแล้วมันสิเผ็ด
เอ้าถ้ามีสีสันแล้วมันอร่อยมัน
เอา
ก็คือเก่าแล้วเนาะ
ก็พูดถึงว่านะถ้าเฮ็ดขาย
บ่
อืม
<laughs> แล้วก็มะนาวครับ
อืม
หอมหัวใหญ่หั่น
อืม
อ๋อต้องใส่น้ำหอมดองหอมดองพร้อมบ่
ใส่กระเทียมดอง
อ๋อต้องใส่น้ำกระเทียมดอง
อืม
น้ำปลาน้ำตาล แล้วก็ ผงชูรส
พูดถึงมันก็คล้ายยำเลยไปแต่มันแตกต่างตรงที่มันใส่ตะไคร้เข้าไปตัด
อ๋อเพราะว่ามันขัวเขาขัวเขาขัวขาว
เนาะ อืมแล้วที่จริงมันก็คือยำล่ะ
แม่นบ่ อืม
แต่มันเพิ่มตะไคร้เอาใส่หัวหอมเนาะ
มา ใส่หัวหอม
อืม
ใส่ทั้งหัวเนาะบ่
อืมใส่ถึงหัวมันเนาะ
มาทำยังไง
ก็หั่นเลย เอา
อ๋อหั่นให้มันเละนี่
อืม เอาที่เราอยากกินประมาณเลย
หอมเกาหลีกับหอมบ้านเฮาดอง บะอร่อยเนาะ
อืม
บ้านเฮาหอมดองบ้านเฮาเขากินดิบได้เด้แต่หอมเกาหลีมันเป็น
อืม แซ่บคือกันแหละ
บ่มันเป็นแข็งๆเป็น
อันนั้นเขาเอาหอมที่เขาเก็บ ตากไว้แล้วมาดองใส่น้ำตาลดองก็คือหอมสดบ้านเฮา บ้านเฮาเอาหอมสดดองเลยเนาะ
นี่ครับถ้าเป็นบ้านเฮาลูกซ้ำนี่นี่กินแล้วอร่อยอร่อยเนี่ยนี่มัน
อันนี้ก็หอมบ้านเฮาบ่แม่นติ
จักแล้ว ชิมวะ
หอมชูรสไทยอันนี้หอมบ้านเฮาบ่แม่นติ
อืม อืม แกเขาจะบุบบ่
หลายโบกแล้ว
<laughs>
มันสิแตกต่าง
เอาแล้วสาวซ้ำใช้ต้นหอมผักชีอินจ้ะ
กัน บ่
กระเทียมกับใส่
บ่ใส่
อ๋อ
นี่ใส่ชูรส
ชูรส
น้ำตาล น้ำหอมดอง
น้ำหอมดอง
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
เมนูพวกลาบพวกยำพวกอย่างนี้เขาต้องเน้นเปรี้ยวเนี่ยจังหน่อยเนาะ
ต้องเน้นเปรี้ยว
อืม เดี๋ยวจะคนมักอีกละนี่ก็ได้เนาะแต่เขามักรสชาติออกเปรี้ยวเลยจังหน่อย
อืม
ล้างมือ
เอาถ้ามีพริกเนี่ยใส่พริกแห้งได้บ่
อืม
ตำพริกแห้งได้
ก็ใส่ได้แต่มันสิบ่แซ่บแล้วมันสิคิวพริกแห้ง
อ๋อ
ป้าส่วนใหญ่จะใส่พริกสดอันนี้น้ำปลา ใส่ทุกอย่างละหมักพริก ตะไคร้ ใส่ไปเลย หอมหัวใหญ่หั่นเรียบร้อย มะเขือเทศ
คือ
กินมะเขือเทศเยอะๆจะได้ขาว ผิวจะได้ดี กาแฟ ผิวสีกาแฟ มีพี่คนนึงเพิ่นทักมาเนาะว่าเป็นคนสุโขทัยหรือเปล่าหน้าตาเหมือนเพื่อนสนิทเพิ่นเลยว่าซั่น เพิ่นแต่เพิ่นว่าหมู่เพิ่นขาวว่าซั่นแต่หนูผิวสีกาแฟ
ผิวดำดำ อันนี้ขนาดอยู่เกาหลียังดำกว่านี่นะเนาะ
ไปอยู่บ้านเฮาน่ะกากาพริกชัดๆพุ่นหรอ <laughs> กลับบ้านกลับประเทศไทยได้จาก30,000น่ะพวกพี่ๆจำสาวอีสานบ่ได้อ่ะ ขนาดอยู่เกาหลีเด้อนี่ขาวได้เท่านี้เอา <laughs> ตลกเนาะผู้อื่นเขามาขาว เจ้าของมามือดื้อคือเก่าอ่ะไอ้
แค่เนี้ย
ซิมเลยเท่นี่เลย
อันนั้นเนาะขืนใส่ผมใส่
เดี๋ยวก่อนให้ไอ้ซิมก่อนคือวานล่ะ
เอายิบคือเขา
นี่
ชิมดูก่อน
อย่าบอกว่าแซ่บอีกเด้อถ้าบอกว่าแซ่บอีกก็เป็นไปบ่ได้ดอก
มันก็อร่อยดีอะมัน
นี่ ย่อง
อร่อย
เมียของ
เหมือนยำ ใบหูหมู เหมือนยำใบหูหมูเลย
แซ่บอีหลีเนาะ
แต่มันอร่อยกว่ายำใบยำอร่อยคนละอย่าง
รสชาติพอแล้ว
พอแล้ว
อ๋อ
โอ้อร่อย โอ้สาวสาร มีผอมอ่ะเนาะ
มีพอมอ่ะ นักหน้าไปเรื่อยๆ
อร่อย
ได้กินได้กินแซ่บ
อันนี้ ถ้าใส่วุ้นเส้น โคตรแซ่บเลยเด้
ๆได้กินได้กินแซ่บๆกับชิงฮอดพ่อกับแม่อยู่ชัยภูมิกับพ่อกับแม่อยู่เชียงรายเนาะ
อันนี้ถ้าให้บ่าวเหนือเรียกเหมือนยำ
ยำมันบ่มีหัวขี้ไข่เอ้า
หืม
ถ้ายำน่ะมันสิบ่มีแต่ไข่เพิ่นก็เลยเปลี่ยนจากคำว่ายำมาเป็นพล่า
ที่
ที่จริงน่ะถ้ามันมีบ่มีแต่ไข่น่ะก็จะแม่นยำเลย แต่มันมีพล่าเข้ามาแล้วมันขาดอีกอย่างนึง พล่าน่ะขาดอีกอย่างนึงเดี๋ยวบ่ได้ครบเดี๋ยวนี้อาจสิบ่ครบสูตรเด้อจ้ะสำหรับพล่ามันบ่มีแตงกวา
โอ้แตงกวาใส่บัดแตงเนาะ
อันนี้นะพล่าลิ้นหมูนี่ขาดแตงกวา
อร่อย อร่อยขนาดเลยครับเอาเหรอ อันนี้เหรอนี่คือ เอาไปแอมคลิปก่อนหน้านั่น ไม่บอก <laughs> สับ นี่แหละครับ เมนูสาวอีสาน เอาตามใจพี่เขาเรียกเลยเนาะเดี๋ยวคนหนึ่งก็จะเรียกว่าโอ้ผ้าก็บ่แม่น โอ้อย่างก็ยำยำบ่เอาตามใจพี่เขาเรียกเลยแต่บ่าวเหนือกับสาวอีสานก็ สาวอีสานเรียกว่าผ้า
ถ้าเป็นคนเหนือเพิ่นเรียกพล่าแต่มันขาดแตงกวา
มันขาดแตงกวา
แตงกวาบ่มี
ขออย่างเดียวขอทำมาแล้วขอ ให้ทำให้มันอร่อย เนาะเอาตั้งชื่อเอา นี่แหละครับ ครับผม เมนูสาวอีสานครับ ลิ้นหมู
พล่าลิ้นหมู
พล่าลิ้นหมู พล่าลิ้นหมู เป็นคนอีสานรู้จักบ่
ก็ฮู้จักคือเก่าละ เพิ่นก็สิว่ายำละ ยำใส่ตะไคร้สิ
นั่นแหละ
ยำลิ้นหมูใส่ตะไคร้ ถ้าเป็นภาคเหนือกับภาคกลางกับภาคอีสานนะ
เออ ถ้าเป็นภาคกลางก็จะเรียกว่า
หรือทั่วไปภาคไหน ยกเว้นภาคเหนือ ถ้าภาคเหนือเขาสิเอิ้นพล่า
พล่า แต่ใส่บัก ขาดบักแตง
ขาดแตงกวา
ก็เอาตามที่พี่เขาเรียกกันละ เอาง่ายๆ ครับ แต่ถ้าข้องใจหยังก็เขียนมา หรือถ้าอยากได้สูตรก็ดูตามคลิปเลย
ง่าย
รับรองว่าอร่อย ดูหุ่นบ่าวเหนือกับสาวอีสาน
แซ่บ
กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นไม่เกี่ยว
หรือว่าความดันขึ้นแล้วล่ะ กินอิ่มนอน
ครับผม ที่ติดตามการกินครับ คลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ จะกดซับสไครบ์บ่าวเหนือและสาวอีสานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ